ก็สวัสดีนะคะมาพบกับช่องของนาคนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันฝนตกๆนะคะ วันฝนตกๆนะคะ <laughs> วันนี้เป็นวันฝนตกนะคะ คือตกทั้งวันเลยนะคะ พอดีหน้าร้านของนาคคือ เมื่อกี้คือลมมันมาแรงนะคะ นาคก็เลยปิด ฝั่งนี้ไว้ก็เหลือเป็นช่องนี้ช่องเดียวนะคะ เดี๋ยวนาคขออัดวิดีโอนี้ คลิปนี้คลิปหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดออกนะคะเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่คือฝนมันแรงนะคะ อันนี้ก็ สวัสดี วันเสาร์นะคะเนาะวันนี้นาคก็มานำเสนอนะคะ ก็คือเป็น ปลอกหมอนนะคะ เป็นปลอกหมอน แต่ไม่ใช่ปลอกหมอนคู่นะคะปลอกหมอนรุ่นนี้คือจะเป็นปลอกหมอนที่ สั่งเดียวก็ได้ ซื้อคู่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหน แล้วก็ไม่ใช่เป็นผ้าหนานะคะ คือจะเป็นผ้าบาง ผ้าบางเบาบาง แบบซักแห้งง่ายแบบสบายๆนะคะนี่ค่ะ ที่ร้านหน้าก็จะมีหลายเบอร์นะคะ มีเล็ก มีกลาง มีใหญ่ แล้วก็จัมโบ้ทั้งหมดมี4เบอร์นะคะ อันนี้น่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีล้อคือมีเล็ก มีเล็ก มีกลาง เล็กกลาง แล้วก็รองจัมโบ้นะคะ แล้วก็จัมโบ้เนี่ยค่ะ เล็กกลางใหญ่แล้วก็จัมโบ้ใช่4เบอร์นะคะ เล็กกลางใหญ่แล้วก็จัมโบ้เดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ คือมีหลายลายนะคะ มีหลายลายนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะ ใบเดียวก็ได้นะคะเนาะแต่ชิ้นเดียวก็ได้หรือจะเอาเป็นคู่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนาคหาคู่ให้ ก็คือในนี้มันจะมีโทนสีเดียวกันก็มี แต่รุ่นนี้คือจริงๆแล้วน่ะ มันเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยเดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่เนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างนี้นี่นี่นี่อย่างนี้นะคะ นี่อย่างนี้ก็จะเป็นคู่นะคะ เนี่ยอย่างนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือปลอกหมอนใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือปลอกหมอนใหญ่นะคะ คือลายของเขานะคะ ลายของเขาคือมันน่าใช้มากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นผ้าที่แบบว่า เบาบาง แล้วก็ซักง่ายแห้งง่ายนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ สีเขียวสดใสนะคะ แล้วก็นี้คือสีแดงนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยค่ะ สวยทุกสีนะคะสวยทุกสีนะคะแล้วก็ที่ร้านนาคนี่คือจะขายดีทุกสีนะคะ จะขายดีขายได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วปลอกหมอนเนี่ย คือยังไงนาคจะบอกว่ายังไงดี คือทางร้านของนาคนะคะคือมันเป็นสินค้าที่แบบว่ามันต้องมีติดร้านนะเนาะ มันต้องมีติดร้านนะคะคือปลอกหมอนเนี่ยคือลูกค้านะคะที่เขามาหาคือเขาจะได้หาได้ง่าย อันนี้คือกลางนะคะอันนี้คือกลางนะคะเนี่ยเบอร์นี้คือกลางนะ นี่ค่ะเบอร์นี้คือเบอร์กลางนะคะ เดี๋ยวนะคะร่วงเลย คือด้านหลังของหน้านี่คือจะเป็น ถนนนะคะเนาะที่ว่าฝนตกอยู่นะคะ แต่คือเขาก็ ยังไปปล่อยแต่ลมน่าจะหยุดแล้วคือเมื่อกี้นี่ลมแรงมากนะคะนาคต้องปิดประตูเพราะว่านาคเอาคนเดียวไม่ไหวหรอก เพราะว่าร้านมันตั้ง คือมันเป็น4ห้องนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือเบอร์กลางนะคะเพื่อนๆพี่เบอร์กลาง นี่ค่ะเบอร์กลางคือมันมีหลากหลายสีนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอานะคะ นอกเหนือจากสีที่นาคโชว์ให้ดูนะคะเพื่อนๆก็ โทรมาหรือ เข้าไปที่เพจหรือเข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะคะเนาะคือนาคก็จะลงอยู่ในนั้นเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็สีหนึ่งอันนี้ใหญ่นะคะ คือสีมันเยอะนะคะเพื่อนๆนี่พี่ สีเยอะมากเนี่ยค่ะ อันนี้นาคจะสั่งมาอย่างละลังอย่างละลังนะคะแต่นาคจำไม่ได้ว่าลังนึงมันกี่โหลเนาะคือตอนนั้นคือมันมาเป็นเซตอะค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สีแดง สีแดงสวยค่ะเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นแดง มันจะแดงอยู่นะคะแต่ว่ามันแดงคนละแบบ ด้านหลังของเขาคือมันจะเป็นอย่างนี้นะคะคือเป็นใส่อย่างนี้ไม่ใช่มีซีดนะคะคือมันจะเป็นแบบ เวลาเขาเย็บมันเหมือน ยังไงน่าอธิบายไม่ถูกเนี่ยค่ะ ตรงนี้เรายัดใส่หมอนนะคะแล้วเราก็ตรงนี้คือจะเป็นหัวนิดนึงเราก็ขบอย่างนี้แล้วก็ลงอย่างนี้ มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นเขียว นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นฟ้า เดี๋ยวมันมีอีกนะคะ เพื่อนๆพี่เยอะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์กลางนะคะเพื่อนๆพี่ใช่ไหมเอ่ย น่ากว่าน่าจะใช่นะอันเนี้ยเนี่ยค่ะ เบอร์กลาง อันนี้ก็กลางนะคะเพื่อนๆพี่เนี่ยค่ะอันนี้กลาง อันนี้ก็กลางเพราะว่า น่าจะแยกกล่องนะคะเนาะเพราะว่ามันง่ายกับการหานะคะเนาะเวลาหน้าขายนะคะ มันง่ายกับการที่ว่าเพื่อนๆพี่จะหาเบอร์ นี่ค่ะ เนี่ย สีของเขาคือมันจะเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เบอร์กลางนะคะเพื่อนๆพี่ ถ้าเพื่อนๆพี่จะเอา สีนอกเหนือจากที่หน้าโชว์นะคะ ก็เข้าไปที่เพจหรือ Facebook หรือ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ส่วนมากแล้วนะคะ ของนาคจะอัดวิดีโอนะคะเนาะแล้วก็ค่อยโหลดลงนะคะ แต่ถ้าเป็นไลฟ์สดนี่คือนาคยังไม่เคยทำนะคะนาคก็ทำไม่เป็นนะคะเนาะเดี๋ยวต้องรอลูกนะคะ รอลูกเข้ามาสอนนาคก่อนนะคะเนาะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สีนี้ก็สวยนะคะ เพื่อนๆพี่ ถ้าเพื่อนๆพี่ท่านใดนะคะ สนใจนะคะก็ เบอร์เพจนะคะเนี่ยค่ะ เบอร์เพจเบอร์ร้านเบอร์ Facebook ของนาคนะคะ แล้วก็เบอร์ของนาคนาคก็จะติดไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ เบอร์ของนาคก็จะติดไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะเนาะถ้าเพื่อนๆพี่ท่านใดสนใจนะคะ ก็ โทรเข้ามาได้เลยนะคะเนาะหรือคอมเมนต์เข้ามานะคะว่า ถามได้นะคะ แบบไหนยังไงเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคลิปที่3นะคะ ของวันพุธนะคะเพื่อนๆพี่ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สั้นๆนะคะ เพราะว่าข้างนอกก็คือฝนตกอยู่นะคะเนาะถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อันนี้ปลอกหมอนนะคะ ผ้าเบาบางนิ่ม ซักง่ายแห้งเร็วนะคะเนาะอันนี้ไม่ใช่ผ้าหนานะคะนาคบอกไว้ก่อนนะคะ คือผ้าบาง และก็เบาบางสบายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆพี่แต่นาคขอเก็บเบอร์นี้ก่อน เพราะว่ามันจะคนละกล่องนะคะเนาะมันจะคนละกล่อง เดี๋ยวเวลาหน้าขายมันจะหายากนะคะเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูนะคะ คือลายมันจะสวยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แต่มันจะย้อนแสงสักหน่อยนะคะเนาะตอนที่นาคนั่งถ่ายนะคะ สีมันอาจจะไม่สดใส แต่อันนี้ก็คือสีสดใสค่ะ ทั้งหมดมันจะมีอยู่สี่เบอร์นะคะ เพื่อนๆพี่ๆมีเล็กกลาง ใหญ่แล้วก็จัมโบ้ทั้งหมดจะมีอยู่สี่เบอร์นะคะ เล็กกลางใหญ่จัมโบ้นะคะ เล็กกลางใหญ่จัมโบ้สี่เบอร์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากได้สีที่นอกเหนือจากที่นาคโชว์นะคะ นอกเหนือจากที่นาคโชว์นะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะ หรือเข้าไปที่เพจ หรือเข้าไปที่ Facebook นาคก็ได้ แล้วก็เบอร์โทรราคาเดี๋ยวนาคจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าไม่มีราคาก็โทรสอบถามได้นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะ ก็คืออันนี้คลิปที่3แล้วนะคะ ก็คือฝนตกนะคะ ก็คือมันก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะเนาะก็คือฝนตกคนก็ไม่ออกนะคะ เพราะว่าร้านนาคก็ คือลมมันแรงนะคะ เมื่อกี้นี้นาคก็เลยไอ้นี่ประตูไว้เนาะเดี๋ยวนาคก็จะเปิดประตูออกกันนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ